นี่นะครับทุกคน ได้แล้วนะครับ นี่ สามตัวนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาเอานกนะครับทุกคน มาเอาลูกนกปึกๆ นะครับทุกคน ผมมาเห็นรังมันแล้วนะครับทุกคน นกปึกๆ นะครับทุกคน นกนะครับ นี่ไงครับทุกคน นี่ไงครับ ลูกนกปึกๆ นะครับทุกคน นี่ครับ สามโตนะครับทุกคน นี่ สามโตนะครับ ลูกนกปึกๆ นะครับทุกคน นะครับ สวยงามมากเลยนะครับทุกคน ลูกนกปึกๆ ปึกๆ ปึกๆ นี่นะครับทุกคน ลูกนกครับทุกคน สวยงามมากเลย เดี๋ยวผมจะเอาไปเลี้ยงนะครับ หายากนะครับทุกคน นกชนิดนี้ แต่มันบ่ค่อยเห็นรังมันนะครับทุกคน อันนี้คือลูกนกปึกๆ นะครับทุกคน นี่ครับ นี่ไงครับ ลูกนกของมันนะครับทุกคน สวยงามอลังการมากเลย นกปึกๆ นะครับทุกคน นี่ไงครับ มันเฮ็ดใส่บ่อนที่บ่มีใครคาดคิดนะครับ ผมมาตามหาหลายชั่วโมงนะครับ จึงเห็นนะครับทุกคน น่าจะแม่นชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับทุกคน จึงเห็นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับทุกคน นกปึกๆ นะครับ ชนิดนี้นะครับทุกคน สวยงามมากครับทุกคน เฮ้ย สวยงาม สวยงามนะครับ นี่ไงครับ นกปึกๆ ปึกๆ ปึกๆ นี่แหละครับทุกคน นกปึกๆ นะครับทุกคน สามโตนะครับทุกคน สวยงามมากเลยนะครับทุกคน สามโต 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 กำลังหลับสบายนะครับทุกคน มันเฮ็ดรังใส่บ่อนรกมากเลยนะครับ ผมมาตามหาหลายชั่วโมงนะครับ จึงเห็นนะครับทุกคน นี่ไงครับ เดี๋ยวผมเอาไปเลี้ยงนะครับทุกคน เดี๋ยวเวลาผมจะเอามา เวลาผมกลับบ้านผมเอา ผมจึงถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน นี่ผมมาไถนานะครับทุกคน ไถนาอยู่บนภูเขานะครับทุกคน นี่ไง สวยงามมากเลย นี่ครับ รังมัน เห็ดสิບ່ອນนี้เลยนะครับทุกคน บ่มีใครคาดคิดว่ามันจะเห็นนะครับทุกคน นี่ไง อันนี้รกมากนะ ผมเอามีดตัดหมดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้ผมจึงมาเห็นอยู่นี่นะครับทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ตอนผมเอากลับบ้านผมจะถ่ายดูเทื่อหนึ่งนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ผมจะพาไปเอานกนะครับ เอานกปึกๆ ที่ผมเห็นไว้เมื่อเช้านี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปนะครับ ผมมาไถนานะครับทุกคน นี่ครับนาครับทุกคน อยู่เถียงนาเลยนะครับ ใกล้สิฮอดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับทุกคน อยู่ตรงนี้แหละครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ สา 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 ก่อน กูตัวไทยนะ ไปครับ นี่ไงครับทุกคน นี่ไงครับทุกคน ง่ายแล้วนะครับ นี่ไงครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาออกมานะครับ ผมออกมาแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมเอาออกมานะครับ นี่แหละครับทุกคน นี่ไง เอามาใกล้ๆ แล้วนะครับ นี่ก็คือลูกนกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมออกมานะครับ นี่ไงครับทุกคน ลูกนกปึ๊กๆ นะครับทุกคน นี่คือขี้ของมันครับ Qab ze ntub ntub. คือลูกนกปึ๊กๆ นะครับทุกคน สามโตนะครับทุกคน นี่ สามโต นี่ มันลืมตาแล้วนะครับทุกคน ลูกนกปึ๊กๆ เดี๋ยวผมสิถอนรังมา เดี๋ยวผมสิถอนรังมันนะครับทุกคน เพิ่นว่ากันว่า ถ้าเจอรังของนกปึกๆ ค่อยๆ ถอดทีละใบนะครับ บางทีอาจจะเจอสิ่งลึกลับนะครับทุกคน เดี๋ยวผมถอดออกมานะครับทุกคน รังมันใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ค้นไปนะทุกคน ถ้ามันมีมันจะเจอสิ่งลึกลับนะครับ บ่เจอนะครับทุกคน ไปนะครับ เราจะเอากลับบ้านนะครับทุกคน นี่เอาไปเลี้ยงนะครับ นี่ไง นกปึ๊กปึ๊กนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายบ่อนที่มีแสงแดดนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ได้แล้วนะครับ นี่ สามตัวนะครับ มันกำลังออกขนนะครับทุกคน เอาไปเลี้ยงบ่เกินอาทิตย์หนึ่งมันสามารถบินได้แล้วนะครับทุกคน คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ